เป็นอย่างไรกันบ้างคะสงกรานต์ปีนี้ ที่แต่ละคนที่อยู่นั้นเป็นยังไงบ้างคะอากาศร้อนไหมคะ มาดามณทินอยู่จังหวัดกาญจนบุรีบอกได้เลยว่าแทบจะละลายนะคะแทบจะละลายอากาศร้อนมากๆเลยนะคะปีนี้ยังไม่เจอยังไม่เจอฝนเลยนะคะยังไม่เจอเม็ดฝนเพราะฉะนั้นอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะคะวันนี้มาดามณทินก็มาเก็บคลื่นพลังงานดีๆนะคะเห็นไหมคะ ดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะวันนี้แค่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติที่เรามีอยู่รอบๆตัวเราแล้วทำให้เรารู้สึกมีความสุขมีความสดชื่นนี่ก็จะทำให้เรานั้นบอกได้เลยว่านี่คือคลื่นพลังงานดีๆนะคะที่จะนำพาให้คุณนั้นสามารถที่จะโฟกัสในเป้าหมายเป็นคลื่นของความสำเร็จนะคะซึ่งเป็นคลื่นที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเราสามารถที่จะสัมผัสได้จากบรรยากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะและวันนี้นะคะมาดามณทินก็จะออกไปข้างนอกนะคะจะออกไปข้างนอกเห็นดอกไม้ยังไม่ร่วงโรยนะคะเพราะฉะนั้นมาดามณทินก็มาเก็บภาพดีๆเอามาฝากกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอแบ่งปันคลื่นพลังดีๆนะคะคลื่นพลังงานดีๆนะคะดอกไม้สดชื่นนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวมาดามณทินออกไปธุระข้างนอกแล้วค่ะสวัสดีนะคะ